พี่วิมาออกที่นี่คันหนึ่งแล้วใช่ไหมเป็นลูกค้าเก่าทำไมมั่นใจที่
ใช่ค่ะ
ซัน ออโต้กลับมาซื้ออีกคันหนึ่งอะคะ
ว่าได้รถดีแล้วก็รถสวยค่ะ
อ่าได้รถ
ถูกใจทุกคันค่ะ
อ่าถูกใจทุกคันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับนิชาที่ ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมานี่เลยกับพี่นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรอาจารย์
ชื่อ ชื่อวิค่ะ
อ่าชื่อพี่วิวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
มารับรถยนต์ค่ะ
รับรถยนต์เนาะสวยถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
ปีอะไรบอกเขาไปเลย ปียี่ปียี่สิบสอง
ปีปีสองพันยี่สิบสองค่ะ
ปีใหม่มากนะคะรถนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ พี่วีนี่ได้ราคาถูกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ลูกค้าอยากแล้วก็ได้ยินมาพี่วีมาออกที่นี่คันหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นลูกค้าเก่าทำไมมั่นใจที่ ซัน ออโต้กลับมาซื้ออีกคันหนึ่งอะคะ
อ๋อ มั่นใจค่ะ เพราะว่ารถใช้ดีค่ะ แล้วก็ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็ได้คันที่สองคือสวยมาก
สวยมากนะคะ ถูกใจรถนะคะ
ค่ะ
เฮียแนะนำดีไหมคะเมื่อกี้
แนะนำดีมากเลยค่ะ
เข้าใจง่ายอยู่เนาะค่ะแล้วเอกสารในการจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมพี่วิ
การใช่ค่ะ ไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากเลยเนาะโปรโมชั่นที่บอกไปได้จริงไหมคะ
ค่ะ ได้จริงค่ะ
ได้จริงด้วยเนาะได้ช่วยผ่อนกี่งวดคะพี่
ห้างวด
ห้างวดเลยนะคะ อยากให้พี่วิแนะนำลูกค้านะคะ ที่กำลังดู ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์อยู่ตอนนี้ค่ะให้เขามาซื้อรถที่
ค่ะ
ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์หน่อย
ค่ะ ก็อยากแนะนำให้มาซื้อที่นี่ค่ะ เพราะว่าได้รถดีแล้วก็รถสวยค่ะ
อ่าได้รถ
ถูกใจทุกคันค่ะ
อ่าถูกใจทุกคันนะคะ ลูกค้าจ๋าอยากได้รถดีๆรถสวยๆนะคะ นึกถึง ซัน ออโต้เป็นที่แรกนะคะ เพราะว่าจะได้มากกว่ารถสวยนะคะ เพราะว่ารถที่มีคุณภาพพร้อมขับออกไปเราใส่ใจนะคะ ดูแลมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดเลยนะคะ คิดถึง ซัน ออโต้นะคะ คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับที่ ซัน ออโต้ค่ะ วันนี้นะคะนิชาพี่วีแล้วก็น้องเอไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ